สอง วิธีแก้ปัญหาผมหงอกแบบง่ายๆ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าในร่างกายของคนเราเนี่ยมันมีเซลล์ที่ชื่อว่าเมลาโนไซต์ที่ทำหน้าที่สร้างเม็ดสีเมลานินนะครับทีนี้เส้นผมของคนเราเนี่ยที่มันเป็นสีดำเนี่ยเพราะเม็ดสีเมลานินมันเป็นสีดำแต่เมื่อเราอายุมากขึ้นเนี่ยเจ้าตัวเซลล์เมลาโนไซต์เนี่ยมันสร้างเม็ดสีได้แย่ลงครับมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยสีมันค่อยๆ fade จางลงจนกลายเป็นสีขาว ผมหงอกบ้าง ทีนี้วิธีแก้นะครับผมจะมาให้ สอง เทคนิคง่ายๆนะครับอาหารที่บริโภคแล้วช่วยป้องกันผมหงอกก่อนวัยและช่วยทำให้ผมเนี่ยยังดกดำอยู่นะครับตัวแรกก็คือ copper หรือว่าแร่ธาตุทองแดงนะครับเจ้าทองแดงเนี่ยมันจะมีเอนไซม์ไทโรซิเนสซึ่งช่วยในการทำงานของเซลล์เมลาโนไซต์ทำให้มันสร้างเม็ดสีดำกลับมานะครับทำให้ผมดำซึ่งสามารถหารับประทานได้จากเห็ดหอยนางรมตับแล้วก็พวกซีฟู้ดนะครับถัดมาตัวที่ สอง ก็คือวิตามิน E นะครับวิตามิน E เนี่ยมันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระก็คือมันป้องกันการเกิดไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะครับการเกิดการออกซิเดชันช่วยป้องกันผมหงอกก่อนวัยได้นะครับซึ่งสามารถหารับประทานได้จากผักใบเขียวหรือว่าถั่วนะครับซึ่งเราอาจจะบริโภคเป็นอาหารเสริมก็ได้แต่แนะนำว่าต้องกินเป็นแบบวิตามิน E รวมนะครับก็จะช่วยได้มากกว่า ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีปัญหาผมร่วงผมบางเนี่ยสามารถที่จะทักเข้ามาได้นะครับผมมีอาหารเสริมแล้วก็ hair tonic นะครับบำรุงหนังศีรษะที่จะสามารถแก้ปัญหาผมร่วงผมบางให้ผมเนี่ยกลับมาหนาและดกดำได้นะครับอันนี้ผมรวบรวมงานวิจัยแล้วก็วิจัยทดลองใช้เองเห็นผลเองหมดแล้วนะครับถ้าสนใจสามารถกดลิงก์ตรง bio ได้เลยนะครับแอดไลน์มาคุยกันได้เลยเดี๋ยวจะมีทีมแอดมินให้คำปรึกษาพร้อมกับรายละเอียดสินค้าให้นะครับ